ข่าวดี ยาฟาวิพิราเวียร์ รักษาโควิด สอง ล้านเม็ดถึงไทยแล้ว ดร.สาธิต ปิตุเตชะ โพสต์เฟซบุ๊กแจ้งข่าวดียาฟาวิพิราเวียร์ สอง ล้านเม็ดถึงไทยแล้วเผยภายในเดือนพฤษภาคมนี้จะจัดส่งมาเพิ่มอีก หนึ่ง ล้านเม็ดรวมเป็น สาม ล้านเม็ดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ดร.สาธิต ปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และสสจังหวัดระยองได้โพสต์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับยาฟาวิพิราเวียร์ที่ใช้รักษาอาการโควิด สิบเก้า ที่เดินทางมาถึงประเทศไทยจำนวน สอง ล้านเม็ดเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยมีใจความว่าเมื่อคืนนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หนึ่งนาฬิกา ยาฟาวิพิราเวียร์สำหรับรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สอง ล้านเม็ดได้จัดส่งจากสนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นโดยเที่ยวบิน เอ็น เอส แปดห้าสี่ห้า ได้มาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ซึ่งยาในส่วนนี้องค์การเภสัชกรรมจะได้เร่งกระจายจัดส่งให้สถานพยาบาลเครือข่ายต่างๆตามการจัดสรรของศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข พี เอช อี โอ ซี ทันทีและภายในเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีการจัดส่งมาเพิ่มอีกจำนวน หนึ่ง ล้านเม็ดรวมเป็น สาม ล้านเม็ดซึ่งเป็นไปตามแผนการจัดหายาฟาวิพิราเวียร์ที่กำหนดไว้ก่อนหน้านี้ พร้อมกันนั้นได้ให้องค์การดำเนินการจัดหาเพิ่มอีก สองถึงสาม ล้านเม็ด จึงขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่ามียาเพียงพอสำหรับการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ทางแพทย์ให้ความเห็นว่าการให้ยาชนิดนี้ในผู้ป่วยที่รับเชื้อระยะแรกแต่เนิ่นๆจะช่วยลดอาการรุนแรงของโรคได้